สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมสราวุธใจดี ในคลิปนี้ก็มาต่อเนื่องจากคลิปที่ผมเคยทำเกี่ยวกับการใส่เลขหลังบัตรประชาชนกับการลงทะเบียนต่างๆของภาครัฐเนี่ยนะครับ มีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เรา ใส่เลขหลังบัตรแล้ว ใส่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับที่ผมพูดเอาไว้ว่า บางทีเนี่ย เขาไม่ได้ให้เราใส่ขีดแต่ว่าเราไปใส่ขีดนะครับ คือแรกๆเนี่ยของ การเริ่มมีการลงทะเบียนที่ใส่เลขหลังบัตรประชาชนนะครับ ทีแรกๆเลยอาจจะมีบางเว็บไซต์นะครับที่ เขาไม่ได้สร้างขีดขึ้นมาให้เรานะครับ คือให้เรา พิมพ์ลงไปเลยนะครับ ก็เลยมีบังคับเอาไว้ว่าไม่ให้พิมพ์ขีดนะครับ เพราะว่าพิมพ์ขีดไปแล้วเนี่ย มันจะ ประมวลผลไม่ถูกต้องนะครับ แต่คราวนี้ครับคำถามที่ คุณผู้ชมถามกันเข้ามา คือคำถามที่ว่า บางเว็บไซต์ครับ เขาบอกว่าไม่ให้ใส่ขีด แต่ ขีดมันขึ้นมาเองทำยังไงนะครับ ขีดมันขึ้นมาเองทำยังไง ถ้าขีดขึ้นมาเองครับ ก็แสดงว่าระบบเขาตั้งค่าเอาไว้ ถ้าเราพิมพ์ถึงตัวอักษร ที่มันมีขีดอยู่ตรงนั้นนะครับ ขีดมันก็จะขึ้นมาเองเพื่อให้เรารู้ว่าเราพิมพ์ไปเนี่ยมันเหมือนกันกับที่อยู่หลังบัตรประชาชนของเรานะครับ เป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้แบ่งขีดไว้นะครับ เราก็อาจจะดูยากเพราะว่าเลขมันหลายตัวนะครับ เลขหลายตัว เดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูนะครับ ที่บอกว่าขีดขึ้นมาเองเนี่ยเป็นยังไง ผมยกตัวอย่างจากการลงทะเบียนโครงการเราชนะนะครับ แต่ว่าของเราชนะเนี่ยเขาไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่า ใส่ขีดหรือว่าไม่ใส่ขีดนะครับ ผมลองพิมพ์ดูนะครับ นี่ครับ ผมไม่ได้พิมพ์ขีดเลยนะครับ แต่ว่าพิมพ์แต่ตัวเลขกับตัวอักษรเนี่ย แต่ว่าขีดเขาขึ้นมาให้เองนะครับ ก็เป็นการบังคับของระบบโดยอัตโนมัตินะครับ เขาขึ้นมาให้เอง โดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์ซ้ำซ้อนนะครับ แล้วก็ของเราชนะเนี่ยรู้สึกว่าจะบังคับในเรื่องของการพิมพ์ด้วยนะครับ ถ้าเป็น ส่วนที่เป็นตัวอักษรเนี่ย ถ้าเราพิมพ์ตัวเลขพิมพ์ไม่ได้นะครับ อย่างตัวแรกเนี่ย ต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ผมพยายามกดตัวเลขกดยังไงก็ไม่มา เพราะว่าระบบเขาบังคับไม่ให้เราพิมพ์ผิดนะครับ แต่พอใส่ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยได้เลยนะครับ และตัวที่3เนี่ย ก็ต้องเป็นตัวเลขนะครับ ถ้าผมพยายามพิมพ์ภาษาอังกฤษไป จะพิมพ์ยังไงก็ไม่ได้ต้องเป็นตัวเลขนะครับ แล้วพอถึงขีดเนี่ยก็มีขีดขึ้นมาเองเหมือนกับหลังบัตรประชาชนของเราเลยนะครับ ดังนั้น ถ้าพิมพ์แล้วนะครับ พิมพ์ไม่ได้ก็แสดงว่าเราคีย์ข้อมูลไม่ถูกต้อง ถ้าพิมพ์ไปแล้วมีขีดขึ้นมาเองก็แสดงว่าระบบเขาใส่ขีดให้เราเรียบร้อยแล้ว เพื่อเตือนว่าตอนนี้เราพิมพ์ไปถึงตัวที่เท่าไหร่แล้ว มันมีหน้าตาเหมือนกันกับหลังบัตรประชาชนของเราหรือไม่นะครับ ถ้าเราพิมพ์แล้วนะครับ สรุปสุดท้ายครบทุกตัวแล้ว แต่ยังไม่ได้ ผมว่าน่าจะไม่เกี่ยวกับการใส่ขีดหรือไม่ใส่ขีดแล้วน่าจะเป็นข้ออื่นๆแล้วแหละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าใครที่มีเพื่อนๆที่สงสัยในเรื่องนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะครับ ก็ส่งคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ